กดนะครับลูก แม่กดนี่มีหลายตัวเลยนะครับลูกเนี่ยตามเอกสารที่ครูส่งให้ไปนะครับแม่กดก็ มีดอเด็กจอจานชอช้างซอโซ่ดอชดา ถอฐานนะครับ ทอนางโททอพุเท่าตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอสลาสอฤาษีสอเสือนะ ส่วนอีกมาตราหนึ่งมาตราสุดท้ายนะครับก็คือมาตราแม่กบนะครับลูกแม่กบมีปอปลาบอใบไม้ พอพาน ฟอฟันพอสำเภานะครับ สี่มาตราหลังเนี่ยเป็นมาตราตัวสะกดที่เราเรียกว่า ตัวสะกดไม่ตรงมาตรานะ เดี๋ยวจะได้ยกตัวอย่างว่า ตรงมาตรากับไม่ตรงมาตราเป็นอย่างไรทีนี้คุณครูจะมีคำให้พวกเราดูนะครับลูก มาดูหน้า อะไรเนาะใครไปขีดยึกยักยึกยักอะไรเนี่ยลูกคุณครูก็ลบไม่เป็นทำไงเนี่ย ทำไงมันจะหายไป
1 คูณ 3ได้เท่าไหร่
โอ้ กระต่าย แม
ตอบ4ส่วน 3ครูถามว่า4 ส่วน3นี้เป็นเศษส่วน
ว และก็ นกยูงนั่นเอง
ชนิดไหนลูก4 ส่วน3เป็นเศษส่วนชนิดไหน
ที่เหลือแสดงจำนวนอย่างอื่นนะคะ
หาต่ำแล้วเหรอต่ำต่ำก็ใช่
ต่อไปเลย
เป็นเศษส่วนชนิดไหนลูก
ต่อไปเลยนะคะ
ระหว่างเศษส่วนเกินจำนวนคะหรือ
ต่อไป นับและ
เศษส่วนแท้ลูก
เขียนล้อมรอบรูปที่แสดงจำนวน5
จำนวนคะใช่เหรอ
กับนมสตรอเบอรี่รวมกัน จะเป็นกี่กล่อง เอานมรสเอารสกาแฟกับสตรอเบอรี่นะลูก กาแฟ34ใช่ไหมคะสตรอเบอรี่8รวมกันเมื่อกี้ครูบอกว่าความสัมพันธ์ของจำนวนแบบรวมกันนะคะเอาส่วนย่อยมารวมกันก่อนก็คือ เอา30บวกกับ4กับ8มาบวกกันก่อนอีกทีหนึ่ง4กับ8บวกกันได้เท่าไหร่คะ4กับ8บวกกันได้เท่าไหร่ลูก8แล้ว9 10 11 10 2 4กับ8บวกกันได้12ใช่ไหมคะ12บวก30ก็เป็น42อ่ะวิธีคิดได้เหมือนกันส่วนวิธีที่3
เราเรียนมาแล้วในชั้นป .3 นะครับป .3 ทีนี้เราก็จะมาทบทวนโดยใน การทบทวนนั้นจะเป็นในลักษณะของการคิดเลขเร็ว ตอนอยู่ป .3 หนูเคยคิดไหมนะครับ มาตอนนี้ก่อนจะเรียน โอเคนะ10 ข้อ เป็นการบวก10 ข้อ การบวกนี้แบบมีตัวทด แต่นักเรียนไม่ต้องเขียนโจทย์นะครับ โจทย์ไม่ต้องเขียน ให้นักเรียนตอบเลยครับว่าข้อ 1 ตอบอะไร เดี๋ยวครูจะขึ้นหน้าจอไว้ให้ 10 ข้อให้เวลาสัก 5 นาที ทันไหม ทันนะอ้าว10 ข้อก่อนอ้าว31 คนแล้วโอเคเนาะโอเคนะ เดี๋ยวเอาการบวกก่อน หน้าจอไปยังลูก เห็นโจทย์หรือยังครับ
อะไรนะ ปากครับมีครับมีค่ะด้วยนะ โอเค ปากอยู่บริเวณไหนลูกอยู่บริเวณไหน สุดยอดใครตอบเอ่ยบริเวณใบหน้าเยี่ยมมาก
อันนี้คือขั้นตอนการทำแซนด์วิชนะคะ ถ้าผิดขั้นตอนก็ไม่สามารถทำแซนด์วิชได้เนาะไปต่อการบ้านที่สองการบ้านที่สอง
ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์จำได้ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ทบทวนเรื่องที่เรียนครั้งที่แล้วกันก่อน แล้ววันนี้ครูจะพาทำแบบฝึกหัดกัน โอเคนะคะ ปัจจัย ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และการเจริญเติบโตของมนุษย์ก็มี
เข้า Google พี่อยากเปิดเพลงอะไรเราล่อไว้ เวลาพี่เปิดปุ๊บพี่ก็ ขึ้นเทรนรอ
อะไรบ้างลูก มีกระดูกสันหลัง
ตัวที่มีกระดูกสันหลัง
มีเป็ด มีเป็ด มีปลา มีกบ มี สามตัวนี้ กุ้งกับแมลงมีกระดูกสันหลังไหมคะ มีไหม ไม่มีนะในภาพนี้กุ้งกับแมลงไม่มีกระดูกสันหลัง เป็ดอยู่ในกลุ่มสัตว์ปีก ปลา ปลาก็อยู่ในกลุ่มปลา มีกระดูกสันหลัง กบเป็นเลื้อยคลานหรือสะเทินน้ำสะเทินบก
ดำ ดำแดง เวลาจะตอบก็มองดูพ่อดูแม่ด้วยเด้อ ไม่ใช่อาจจะไปหนังตาหนังตาคือตาชั้นเดียวหรือว่า สองชั้นนี่ สันจมูกเป็นไง สันจมูกนี่นักเรียนก็ติ๊กไปนะคะติ่งหูดูเป็นไหมคะ
อันนี้เป็น เห็นไหมเอ่ยตอบคุณครูหน่อย
เห็นค่ะ
เห็นอยู่นะคะได้ยินเสียงครูชัดไหมลูก ได้ยินนะคะโอเค อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารก็จะมี อันนี้รูปของอะไรลูกอะไรคะ ปากอะไรอีกคะ มีอะไรอีก กระเพาะอาหารอะไรคะ ลำไส้เล็ก อันสุดท้าย ลำไส้ใหญ่ที่เป็นอวัยวะที่อยู่ในระบบย่อยอาหารนะคะ ส่วน